สวัสดีค่ะ ช่องสาวนาไอสาวเมืองพิจิตรเนาะ พากินพาเพลินวันนี้มีอะไรมาอัปเดตเนาะ นี่เลยค่ะ แกงเหลือง โอ๊ยมันร้อนค่ะ เห็นควันไหมคะ เห็นควันไหมคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง นี่วันนี้มาอัปเดตเลย ช่วงเวลานี้กี่โมงแล้วเนาะ เกือบจะสิบโมงแล้วไหมอ่ะ นี่ค่ะ หมูทอดกุนเชียงเนาะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ผักสดๆเลย เหมือนเดิมค่ะ กินไปคุยไปเนาะ ไม่ว่ากันวิสัยทัศน์คนไทยกินไปคุยไปเนี่ยค่ะ ควันฉุยๆเลย ร้อนๆเลยค่ะ เห็นไหม นี่ ร้อนๆเลย แกงเหลืองคุณแม่ทำเองค่ะ ใส่ปลาอินทรีสองชิ้นแล้วก็หน่อไม้ดอง นี่ หมูทอดพร้อมกุนเชียง แล้วก็นี่ค่ะ ผักสตอ สดๆเลย แล้วก็แตงกวา ถั่วฝักยาว มาค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เขาเรียกเออภาคกลางเรียกปลาร้าสับเนาะ คุณแม่ก็ทำเองเช่นกัน เอ่อ ทางภาคอีสานเรียกแจ่วบองเนาะ แต่ว่าคุณแม่เอาไปผัดเนาะ เพื่ออนามัยสุขภาพอนามัยในการกินเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีพริกทอด เขาเพื่อนข้างบ้านคนมานำเสนอก็เลยลองซื้อทานก็กรอบดีนะคะ ใส่งาเขารู้สึกว่าจะไปอบนะคะ ไม่ได้ทอด ก็อร่อยนะคะ อร่อยดีทานกับลาบทานกับ นู่นนี่นั่นได้หลายๆอย่างหลายๆเมนูเนาะ วันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะคะ เอ่อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ว่าคุณแม่ต้องปรับปรุงอะไรบ้างเนาะ ก็น้อมรับนะคะ น้อมรับคำติชมทุกๆคำเลยค่ะ อ้อ เดี๋ยวลืมข้าว เดี๋ยวคุณแม่ไปตักข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ นี่เลยมาแล้วข้าวหอมมะลิสวยๆ หอมๆ ขออนุญาตใส่ถ้วยนะคะ เพราะว่าพื้นที่จำกัดเนาะ เออ ก็ก่อนจะกินข้าวก็มาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เนาะ เป็นกำลังใจอย่างมากเลยค่ะ เริ่มนับจากศูนย์เลยก็ว่าได้ แล้วก็มาเริ่มต้นที่หนึ่ง หนึ่งก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ ก็ถามว่าภูมิใจนะคะ แค่คนติดตามแค่สามสิบ สามสิบคนเอง ก็มีความภูมิใจนะคะ เพราะว่าคนเราจะทำอะไรก็เริ่มจากศูนย์ แล้วก็มันต้องมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันก็จะคูณไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันค่ะ เพราะว่าในเมื่อเรามีเวลาว่างในช่วงโควิด เราก็ทำ เอ่อ ประโยชน์กับที่ว่าเรามีช่อง YouTube อยู่แล้วเนาะ เราก็ทำประโยชน์ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่าน หลายๆคนเนาะ สตอสวยมากเลย ก็ขอบคุณหลายๆคอมเมนต์นะคะที่เข้ามา คุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะ ก็เป็นแรงและกำลังใจที่ทำ ที่คิดให้ทำ YouTube ต่อไป สู้ต่อไปเนาะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือก็ไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย แต่ผลพลอยได้ก็มันก็ต้องตามมาอยู่แล้วเนาะ ก็จะถามว่าหวังไม่ ก็ไม่ ไม่ ไม่หวังอะค่ะ ก็ทำคลิปสนุกๆ เออ เผื่อจะได้แชร์ภาพออกไปหรือแชร์คำพูดออกไปอาจจะเป็นจุดประกายของเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ใครที่เข้ามาคอมเมนต์หรือเป็นเพื่อนใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่เลยจากศูนย์เลยจากหนึ่งก็ให้ดูคุณแม่เป็นตัวอย่างเนาะ คุณแม่ก็ยังไม่ท้อเลย สู้ๆไปค่ะ ไม่ต้องไปหวังผลอะไรมันมากค่ะ ก็ทำทำไปเรามีความสุขสิ่งไหนเราทำไปเลยสิ่งนั้น เห็นวิวไหมคะ หลังบ้านมีดอกไม้สวยๆเนาะ มีกล้วยไม้ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ คุณแม่รักธรรมชาติค่ะ อาจจะมีแมงหวี่แมงวันมาบ้างเนาะ ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวขอไปขยับอันนี้พัดลมแป๊บนึง คุณแม่ก็พยายามจะทำสดๆอะค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะตัดต่อ เพราะว่าตัดต่อแล้วหนึ่ง คือเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เสียเวลาเนาะ ก็มาอร่อยด้วยกันค่ะ มามามา นี่เลย คือแกงใต้เขาก็จะเผ็ดหน่อยเนาะ แต่มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ อืม บางครั้งหยิบอาหารขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็อยู่กับลูกสาวเพียงแค่สองคน ก็ทุกอย่างสะอาดค่ะ อืม อร่อยอร่อย ถ้าเชิญเพื่อนๆมาทานข้าวที่บ้านด้วยกันนี่นะ คุณแม่ยินดีที่จะบริการทำกับข้าวให้ชิมเลย นี่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปลาอินทรีหน่อไม้อ่อนๆเลยค่ะ กินไปบ่นไปเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทั้งเพื่อน คนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ ก็มีมาเยอะเลยที่คอมเมนต์ให้คุณแม่ คุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ เอ่อ บางครั้งคุณแม่ก็อายเนาะ แบบ ผู้ติดตามเพียงแค่ สามสิบ คน แต่เพื่อนๆมีเป็น ร้อยอัพขึ้นไป คุณแม่ก็ <laughs> คุณแม่ก็ท้อใจเหมือนกันนะ แต่เออ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ คนเราเริ่มจากศูนย์ ทั้งนั้นเนาะ เริ่มจากศูนย์ ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่ก็ เนี่ย ทำคลิปแบบธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ เนาะ อร่อยค่ะ มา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  ทานข้าวคำโตๆ กินข้าวคำโตๆ กินผักเยอะๆ มันจะมีแรงไปทำงานเนาะ วันนี้ไลฟ์สไตล์นะคะ จะคุยทุกๆเรื่องวนๆไป คลิปอาจจะยาวหน่อยแต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เสียงชัดไหม ภาพชัดไหม ยังไงติชมกันมาได้เลยค่ะ คุณแม่ไม่ คุณแม่ไม่แอนตี้ค่ะ คุณแม่น้อมรับฟังทุกอย่าง แล้วก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เราคนไทยช่วง ช่วงนี้เราไม่ต่อว่ากัน เราไม่ บาดหมาง เราไม่แคลงใจกันเนาะ เรารักกันเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย ร้อนๆเลยค่ะ นี่หน่อไม้อ่อนๆเลย แซ่บเวอร์อลังการ นี่ค่ะ กุนเชียง ถามว่า คนมองในนี้ไม่ ไม่ทราบว่าเห็นเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ มันสุกแล้วนะคะ เพราะว่าการทอดกุนเชียงต้องมีเทคนิคนะ ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่บางบ้านเนาะ คุณแม่ก็มีเทคนิคนะคะ คือ มันจะต้องเล่นไฟอะค่ะ ทอดกุนเชียงก็ถามว่าง่ายมากเลยสำหรับทอดกุนเชียงเหมือนทอดไข่เจียวเนาะ ไม่ง่ายนะคะ ถ้าไฟแรง น้ำมันร้อนจัดใส่ลงไป ไหม้เลยค่ะ แล้วก็ผิวออกมาไม่สวยเนาะ เนี่ยสุกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่วอร์มไฟให้เขา ผิวสวยเต่งตึงแบบนี้เนาะ ถ้าไฟแรงเกินไปสังเกตไหมคะ หนังตรงเนี้ยเขาจะเปิดขึ้นมาแบบแล้วก็ไม่ไหม้อะค่ะเนาะ แล้วก็ทานไม่ได้ด้วยเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งเนาะที่เป็นไม่ไหม้เนี่ยนะคะ เพราะทุกคนมีต่อมเป็นเซลล์มะเร็งทุกคนค่ะ ถ้าเราทานที่ไม่ไหม้เข้าไปไปกระตุ้นเนี่ย มันก็จะไปสร้างเซลล์สะสมสะสมไปเรื่อยๆเนาะ นี่แหละค่ะ คุณแม่ก็วอร์มไฟ ตอนแรกก็ เปิดให้น้ำมันมันร้อนเลยค่ะ ร้อน แล้วเราก็เบาไฟ วอร์มน้ำมันลงแล้วเราก็เอา ท่านกุนเชียงเนี่ยค่ะลงไปแล้วเราก็ ผัดเข้าไปเรื่อยๆ อย่าปล่อยเขานะคะ เพราะเขาต้องการความใส่ใจมากเลยกุนเชียง ผัดเข้าไปเรื่อยๆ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  พอเขาใกล้ได้ที่เร่งไฟค่ะ เร่งไฟแล้วเราก็คนตามจังหวะจังหวะจังหวะ แล้วก็ แล้วก็เบาไฟเขาอีกครั้ง เบาให้สุดเลยนะคะ วอร์มเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วเขาก็จะสุกข้างใน บางครั้งบางท่านไฟแรง คือทอดกุนเชียงแป๊บเดียวเสร็จแล้ว มันทอดง่ายจะตายไปจริงๆไม่ใช่นะคะ เราต้องใส่ใจกับทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ คือเนี่ยหนังเขาเปิด กรอบเหมือนเหมือนไหม้เหมือนสุกก็จริงแต่เขาไม่สุกนะคะ ข้างในเนาะ เพราะเวลากินเข้าไปมันจะแบบเหมือนหนึบๆน้ำมันอยู่ข้างในมัน สัมผัสได้ถ้าคุณทานกุนเชียงนะคะ เนี่ยอร่อย นี่สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์คุณแม่มั่นใจ นี่สีอาจจะแตกต่างกัน นี่สีสวย เนาะ อืม นี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในหอมด้วย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าลูกสาวไปไหนเนาะ เออตอนนี้ชีวิ่งไปเล่นที่บ้านนู่นนะคะ บ้านญาติเขาจะมีเด็กด้วยกันรุ่นเราใกล้ๆเคียงกันค่ะ เขาไปเล่นด้วยกัน คุณแม่ก็เลยมีเวลาได้ทำคลิปเงียบๆเนาะ แต่ก็มีบางโอกาสที่เขาจะ <laughs> แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนและทักทายเราเสียงดังนะคะ เนี่ยค่ะสตอ สตอก็มีคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีโทษในตัวเขา มีคุณก็คือว่า ทานแล้วฉี่ง่าย แต่กลิ่น กลิ่นเขาอาจจะฉุนนิดนึงนะคะ ต้องถามบุคคลในครอบครัวนะคะ ว่าทานสตอกินสตอได้ไหมเนาะ แต่คุณแม่หายห่วงค่ะ อยู่กับลูกสองคนอร่อย อร่อยมากค่ะ ฝากขอบคุณที่มาเป็น เอฟ ซี นะคะ มีบางท่านที่ขอเป็น เอฟ ซี ค่ะ ขอเป็น เอฟ ซี เช่นกันค่ะ รับรองว่าถ้าเข้ามาดูคลิปของคุณแม่เนี่ย คุณแม่จะตอบกลับโดยการที่คุณแม่กดติดตามแน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ คุณแม่ไม่ได้หวังผลอะไรมากกับ เอ่อ คุณยูทูบเบอร์ค่ะ แต่ว่าก็ว่างๆเนาะ ก็ขอมาแชร์ประสบการณ์จริงๆ คุณแม่เป็นคนขี้อายนะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรเปิดเผยแบบนี้ แต่ก็ แต่ก็ทำแล้วมันสนุก มันมีเพื่อนเพิ่มขึ้น ทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศ ทั้งเพื่อนต่างประเทศ แล้วก็เพื่อนคนไทยด้วยกันที่ไปอยู่ในต่างประเทศอะค่ะ มาคอมเมนต์ มานั่นนี่นู่น รู้สึกมีพลังค่ะ มีพลังมากๆเลยเนาะได้ยินเสียงกรอบของผักไหมเดี๋ยวช่วงไหนที่ว่างๆคุณแม่ก็จะลงคลิปคุณแม่ออกกำลังกายเนาะ อาจจะออกไปวิ่งออกไปนอกพื้นที่บ้างเนาะ คุณแม่ก็เริ่มทำแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราอายุเริ่มมากขึ้นสุขภาพร่างกายเราก็ต้องดูแลลูกเนาะ คนเดียวแล้วหนึ่งก็สมองเราก็ต้องคิดต้องพัฒนาตลอดว่าเราจะทำยังไงให้ลูกมีกินนั่นนี่นู่นเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะต้องเริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะ มีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ดี มีจิตใจสุขภาพที่สมบูรณ์ เราก็พร้อมที่จะดูแลลูกนะเนาะ ก็สำหรับลูกคนเดียวถามว่าหนักหน่วงสำหรับที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงสามคนสี่คนไหมก็ยังไม่หนักเท่าเขาเนาะ แต่ว่าลูกคนเดียวนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
ไม่กินก็ไม่ต้องพี่พูดคุยพี่ ทำอะไรได้ก็มีแค่นี้
อืม อยู่ภาคใต้ก็ต้องทานสตอ กินสตอ ได้ยินเสียงลูกสาวอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ แต่เขาก็เล่นตามภาษาเนาะ นี่เรามากินสตอกับ ภาคใต้ ลองเมคเข้ากับ ภาคอีสานและภาคกลางดูเนาะว่าจะเข้ากันได้ไหม แต่เขาก็เข้ากันได้ตั้งนานแล้วเนาะ คนภาคอีสานนี่ยอมรับเลยค่ะ เก่งมาก ไปอยู่ต่างแดนเยอะเลยค่ะ เยอะเลย เยอะมากด้วย แล้วทำได้ดีด้วยค่ะ ถือว่าเขาสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดจริงๆ นี่ อื้อหือ หอมมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ผัดเนาะ อืม ตามด้วยข้าว น้ำหมู อืม กุนเชียง อร่อย เหรอ ขอพักก่อน แมลงวันเยอะ ทานกับพริกทอด ก็อร่อยนะคะ กรอบๆ ไม่ได้มารีวิวสินค้าหรือว่าไม่ได้มาขายสินค้าอะไรนะคะ แต่ว่า แม่เป็นคนชอบทานอะไรกรอบๆ แล้วอะไรอร่อยๆ ก็จะเอามานำเสนอกันเนาะ เราไปหาทานกันค่ะ เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะไปใน เฟซในอะไรที่เขาขายเนี่ยค่ะ มีทั่วประเทศเนาะ พัฒนาแล้ว เนาะ เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็จะเนี่ยทานพริก เนี่ย ทานพริกกรอบๆ หอมมันกรอบแล้วก็หอมงามากเลย อืม ตอนนี้สิบแปดนาที กว่าๆแล้วคุณแม่ อัปเดตคลิปเนาะ เดี๋ยววันนี้ขอสัก เท่าไหร่ดี สามสิบดีกว่าเนาะ เผื่อจะได้ฝากช่องไว้นิดนึง เนี่ยค่ะปลอดปลอดสารพิษมากเลย ใบ ภาคอีสานเรียกผักอีตู ภาคกลางเรียกใบแมงลัก เอาไว้ใส่ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ผัดฟักทองใส่ไข่ก็ใส่ได้นะคะ หอม เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านคุณแม่เนี่ยค่ะ เพราะว่า มันคงปลิวมาขึ้นแหละ มันขึ้นต้นหนึ่งสวยมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอัปเดตครั้งหน้านะคะ มาแล้วค่ะ หลานกับลูกสาว สวัสดีค่ะก่อนลูก มาตามมาสวัสดีค่ะก่อน
พี่ก้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
อืมก้า
ชื่อปันปันค่ะ อันนี้เป็นเหลน อันนี้คือลูกสาว จอมซน
หนูซนที่ไหน
โอเค ไปเปิดทีวีให้น้องดูก่อนนะ มันมีไลฟ์สดอยู่นะคะ นั่นไง
ฟัน หนูฟันหนู
โอเคเดี๋ยวมันมีค่อยเล่าให้ฟังทีหลังว่าลูกไปถอนฟันมาเนาะ โอเค ไปเปิดทีวีให้น้องดูก่อน
มาดูการ์ตูน ฟันพี่ว่าทีวีมีปัญหา อะไรเหรอ ไม่เอา
ดอกไม้ลูก เอากินหมูไหม
ไม่เอา
ช่วงนี้ใครทำงานหนักหลังจากโควิด หรือว่าสถานที่ที่เปิดแล้วก็คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ เหมือนชีวิตคุณแม่เนาะ สู้ๆนะคะ เหน็ดเหนื่อย หาอะไรอร่อยๆทาน แล้วก็มีความสุขกับรอยยิ้มของลูกเนาะ ก็มีความสุขแล้วก็ผ่านไปได้เนาะ แล้วก็ฝากถึงข่าวน้องชมพู่เนาะ รู้สึกว่า เอ่อ เรามีลูกผู้หญิงเนาะ แล้วก็เราก็รู้สึกห่วงใย แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในที่ประเทศไทยเนาะ อืมก็รู้สึกเป็นกังวลว่า
หมูเซเว่น
เออ ผู้ร้ายคือใคร แล้วก็ติดตามข่าวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องดูบุตรหลานของท่านให้ดี ถ้าเหตุมันเกิดแล้วเนี่ย กรณีอย่างน้องชมพู่เนี่ยค่ะ มันยาวนานมากที่จับผู้ร้ายยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับการที่ว่ามีเด็กๆอยู่ แล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้ เขาเก่ง เขาฉลาด เขามีไหวพริบ ไม่ได้นะคะ สำหรับเด็กๆ คือถึงเขาจะเก่งฉลาดในรูปแบบของ ของเด็กๆ แต่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ อันตรายนะคะ คอยสอดส่องดูแลกันด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ แล้วก็เรื่องโควิดเนาะ ที่ประเทศไทยก็เริ่มแบบ มีสถานที่บางที่ที่แบบเออเขาเปิดเริ่มเปิดแล้วค่ะ เริ่มเปิดประเทศแล้วเนาะ เพราะว่าเอ่อผู้ติดเชื้อไม่พบแล้วเนาะ แต่ในต่างประเทศก็หลายๆประเทศก็ยัง มีผู้ติดเชื้อที่ มียอดสูงอยู่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่เป็นคนไทยไปทำงานหรือจะไปเป็นมาดามนะคะ ดูแลสุขภาพ นะคะ เอ่อ ออกไปข้างนอกก็ safety ตัวเองโดยการปิดแมสเนาะ เขาก็มีมาตรการอยู่แล้วเนาะ ต่างประเทศเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าคุณแม่ เริ่มพัฒนาในด้านการ YouTube เออ คุณแม่ก็อาจจะแบบบอกสูตรในสูตรของคุณแม่เนาะ สูตรใครสูตรเขาเนาะ เรื่องทำอาหารก็ลองไปทำกันดู ว่า จะอร่อยไหม แต่ว่าการที่ทำอาหารให้คนทานไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ปั๊มไปไหน
ก็เหมือนการเอาใจคนนะคะ
เฮ้ยเจ๊อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ว่าเอาใจแล้วไปถูกใจทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
เจ๊จีจะเสร็จแล้ว
นั่นแหละค่ะ ก็คือรสใครรสเขา ลิ้นใครลิ้นเขา ทานไม่เหมือนกันเนาะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน แต่เราก็ปรุงแต่งได้ เพิ่มเติมได้เนาะ นี่แหละค่ะ ก็มากับบรรยากาศ เนี่ยค่ะ หน้าบ้าน เห็นไหม เนาะ มีดอกไม้
ตัว
การออกกำลังกายสำหรับคนที่มีเวลาที่ โอเคก็ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็ดีนะคะ แต่ว่าเออคุณแม่ก็เป็นบางเวลา คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็บอกไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปิดเทอมแล้วเนาะ ก็คงจะเป็นโอกาสของคุณแม่ที่เป็นแม่บ้านหรือว่า คนที่สำหรับมีเวลามากๆที่ว่าเออนั่นก็จะได้มี คลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างเนาะ นี่แหละค่ะ คุณแม่ก็บกพร่องอันไหนสิ่งใดก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย ที่ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณแม่ เห็นคุณแม่ก็จะตอบทุกข้อความเลยค่ะ ตอบ ตอบทุกคอมเมนต์เลย เนาะ หลายๆท่านเช้านี้ก็อาจจะไปทำงานแล้วเนาะ ที่ประเทศไทย ถ้าต่างประเทศตอนนี้ก็คง ยังไม่เช้าเนาะ ถ้าคุณแม่เดาไม่ผิด คุณแม่ก็ยังไม่ชำนาญการติดต่อ เอ่อ KineMaster เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ เกี่ยวกับการตั้งกล้อง เกี่ยวกับอะไร อย่าเพิ่งต่อว่ากันนะคะ ทุกคนต้องมีประสบการณ์เนาะ ทุกคนต้องลองเรียนรู้เนาะ ถ้าไม่ลองไม่รู้นะคะ นี่แหละค่ะ คุณแม่เป็นคนขี้อาย คุณแม่ยังกล้าเลย ฝากเพื่อนๆทุกคนที่กำลังขี้อายอยู่นะคะ หรือกำลังไม่กล้าออกกล้อง หรือนั่นนี่นู่น ไม่ต้องกลัวค่ะ นะ มาออกแล้วมาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน บางท่านแบบอาจจะไปพูดโดนใจ หรืออาจจะเหมือนชีวิตเขาเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คิดบวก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  คูณบวกบวกเข้าไปนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง แล้วก็ทำอะไรไม่ต้องหวังผลค่ะ คุณแม่ก็ไม่หวังผล ในเมื่อคุณแม่ยังมีเวลาว่างในช่วงนี้ คุณแม่ก็มาอัปเดตแบบนี้แหละค่ะ มันจะได้ไม่เหงาเนาะ โรคซึมเศร้าจะได้ไม่คืบคลานเข้ามา คุณแม่ก็เกือบนะคะ เกือบจะเป็น หรืออาจจะเป็นแล้วก็ได้ใน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ก็ยังไม่เข้าใจในตัวเองเหมือนกัน ในบางครั้งเรารู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย บวกกับอุปสรรคสังคมภายนอก แล้วก็บวกกับลูกดื้อ แล้วก็บวกกับ ที่เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หนึ่ง ไม่มีใครช่วยดูลูก ไม่มีใคร เอาลูกไปในช่วงเวลาที่เรา อารมณ์เราปี๊ดอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ คนเรามีทั้งข้อดีข้อเสีย มีทั้งข้อด้อยข้อต่าง แต่ก็มองโลกในแง่ดีอยู่กับธรรมชาตินี่แหละค่ะ จะดีที่สุด ออกไปบำบัดโดยการที่มีพื้นที่เล็กๆ หรือไม่ก็ หากระถางต้นไม้หรืออะไรที่ไม่มีสำหรับคนไม่มีพื้นที่ก็มาปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรที่เราชอบอะค่ะ บำบัดไปเนาะ มันก็จะช่วยเราได้ แล้วก็การที่ว่าเราเออเข้าหาธรรมะฟังธรรมะบ้าง แล้วก็เปิดหนังสือพระหรือขีดขีดเขียนเขียนอะไรก็ได้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบในสิ่งที่เราคิดว่าเรารักอะค่ะ พยายามปรับ ปรับความทุกข์ ปรับเวลา บางคนอยู่ในความทุกข์เวลามันยาวมากค่ะ ยาวจริงๆ มันยาวมาก เมื่อไหร่เวลามันจะหมดไป เมื่อไหร่เวลามันจะหมดวัน เมื่อไหร่เวลามันจะหมดวินาที เมื่อไหร่เวลามันจะหมดนาที เมื่อไหร่มันจะหมดครึ่งชั่วโมง เมื่อไหร่มันจะหมดชั่วโมง นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ สำหรับเวลาช่วงจังหวะของคนเครียด มันเป็นจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นหาในสิ่งที่เราทำแล้วเราถนัดเราคิดว่าเรารักออกไปค่ะ ก้าวออกไป ลุกออกจากที่นอน ลุกออกจากโซฟา ลุกออกจาก ที่เรานั่งอยู่ที่ความซึมเศร้า ความเศร้าหมอง คิดไม่ออกตันเดินออกไปค่ะ เราก้าวเดินออกไปเราอาจจะไปตกหลุมอะไรก็ช่างมันนะคะ นั่นแหละมันจะทำให้เรารู้สึกตัว แล้วให้เรามีสติ เหมือนเหมือนบางครั้งแบบเราไม่มีสติแล้วโดนคนตบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีสติกลับคืนมานะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นสาระและมีประโยชน์นะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลาแล้วเนาะ ใกล้เวลาที่จะจากกันแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สาวเมืองพิจิตร พากินพาเพลินนะคะ ฝากช่องด้วยนะ ถ้ามีอันใดผิดพลาด คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาปรับปรุงเนาะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวคุณแม่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขแฮปปี้และมีพลังมากเลย ขอให้ทุกคนเป็นเหมือนคุณแม่นะคะ ไม่ว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า สู้ๆค่ะ นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ลาก่อนค่ะ แค่นี้นะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ